สวัสดีนะครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ติดตามรับชม ช่องพีพีฟาร์มทุกๆท่านนะครับผม มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง สิพามาเปิดราคาควายนะครับผม เปิดราคาควายนะครับมื้อนี้ มีมาสามตัวนะครับ สิพาเปิดราคาควายสู่พี่น้องเขาฟังนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ อยู่คอกพีพีฟาร์ม คอกควายซ้ำสูงนะครับอยู่อำเภอซ้ำสูงขอนแก่นนะครับ เขาไม่เริ่มต้นนะครับผมกับตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ควายสาวนะครับสาวน้อยนะครับ อายุเก้าเดือนนะครับผม เพิ่งจะเก้าเดือนนะครับ แต่ว่าแข้งขาใหญ่นะครับ หางดีนะครับ แม่สาวน้อยวัยเก้าเดือนครับ ลูกพ่อกลมนะครับ ลูกของกรมปศุสัตว์นะครับ แม่บ้านๆครับแต่ว่าแม่มันสูงนะครับสูงร้อยสามแปดสามเก้าบนแล้วครับผมนะครับ อายุวัยเก้าเดือนนะครับ เบื้องหน้าตาเบื้องสันคอคอขาครับผม กินยาดีครับพี่น้อง ส่วนสูงเพิ่นอยู่ประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับบวกหลายอยู่นะครับผมวัฒนวัฒน์นะครับผม ควายตัวนี้บ่มีตำหนินะครับ ดากก็ดีครับพี่น้อง ขนเพิ่นสีเหลืองอุ้ยหุ้ยพุ่นละครับผมนะครับ หน้าตาดีแข้งขาดีนะครับ รวมๆแล้วควายบ่มีตำหนินะครับผมตัวนี้ก็สิมาเปิดแบ่งพี่น้องนะครับ พี่น้องผู้หาควายไปเลี้ยงนะครับผม ไอ้คนท้องน้ำมึงกันนะ พี่น้องผู้ใดหาควายไปเลี้ยงนะครับผมเกี่ยวเขาแล้วไหมนะครับผม ควายตัวนี้ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้เปิดไว้บ่แพงครับพี่น้อง ราคาเกษตรกรครับผม เปิดไว้ในราคา สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ต่อรองได้คือเก่านะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็เข้ามาต่อรองกันได้นะครับอยู่คอกนะครับ หรือผู้อยู่ทางไกลก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับพี่น้อง ที่เบอร์โทรครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง แปด หก สี่ เก้านะครับ ผู้อยู่ไกลเขาก็มีรถส่งให้นะครับผมเก็บเงินหน้าคอกนะครับ เปิดไว้นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ต่อรองได้คือเก่านะครับผม แม่สาวน้อยครับสาวน้อยอนาคตไกลครับตัวนี้ เอามา ครับอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้กับแม่สาวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สาวฟันน้ำนมนะครับผม สาวน้อยฟันน้ำนมนะครับ อายุเพิ่น จะ ปีกว่านะครับผมเพราะว่าแขวยังแขวเด็กน้อยอยู่นะครับ ให้เบิ้งตัวเพิ่นชัดๆนะครับ นะครับ ตัวนี้ส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบหกนะครับ ร้อยยี่สิบหกบวกนะครับผม ร้อยยี่สิบหกบวกนะครับอายุปีกว่าครับ ควายบ่มีตำหนินะครับ ควายไม่มีตำหนินะครับลำโตก็ดีนะครับผม เอาไปเลี้ยงขุนจักน้อยครับพี่น้อง เต็มขึ้นมานี่ก็ เป็นกำไรคือกันนะครับผม สำหรับควายตัวนี้นะครับหางก็ดีครับรับประกันขาโทขาถอนนะครับหางดอกนะครับ ตัวนี้ก็เปิดคือกันนะครับผม ครับ <laughs> ตัวนี้ก็เปิดนะครับ เปิดไว้ในราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับผม ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้นะครับ สนใจก็โทรมาต่อรองกันได้คือเก่าครับพี่น้องนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับผม ผู้ใดอยู่ไกลเขาก็มีบริการส่งนะครับพี่น้อง อยู่ไกลก็เขามาเอาเลยครับผมเขามาเบิ้งนะครับมาคุยกันหน้าคอกนะครับ บอกกันได้เบิดมือนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผม มาฮอดมาถึงกันก็ลดให้กันคือเก่าครับผมนะครับ มักตัวใดก็โทรมาต่อรองสอบถามกันได้คือเก่านะครับผม เอามาต่อตัวนี้นะครับ ของแปลกครับ บักเขากั้มนะครับ <laughs> ควายปีกว่านะครับผม คิงดีครับเนี่ยตัวดี สีเขากั้มด้วยครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้สีเขากั้มนะครับอายุปีกว่านะครับผมแม่เป็นสูงร้อยสี่สิบสามบนนะครับผม พอสายอุทัยนะครับ สีเขากั้มครับบ่มีด่างบ่มีตำหนินะครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เปิดไว้คือกันนะครับผมสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ ครับ เอามากินยาไอ้ ไปเข้าไปเร็ว เข้าไปเข้าไปทำจัก สีเขากั้มนะครับตัวนี้ ผู้สีเขากั้มนะครับอายุปีกว่านะครับสูงร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ ผู้ใดสนใจหาพ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง หางก็ดีครับแข้งขาเนื้อโตมันครับผมไว้ว่ามีตำหนินะครับ เอาไปเซิงครับพี่น้องเอาไปหัดเซิงนะครับเอาไปคุ้มฝูงก็ได้นะครับผม ตัวนี้เปิดไว้ในราคา นะครับ หกหมื่นเจ็ดพันนะครับผม หกหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้คือเก่านะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งเอาตัวจริงนะครับ หรือสิโทรมาสอบถามก็ได้นะครับของแปลกๆครับ ของแปลกไม่มีตำหนินะครับของหายากเลยครับเพื่อนเนี่ย ของหายากครับสีเขากำนะครับผม เผือกข้าวก่ำครับหรือว่าทั้งคนก็เอิ้นว่าเผือกสีนาคนะครับ เผือกสีนาคนะครับผม เปิดไว้ หกหมื่นเจ็ดพันนะครับ ต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้อง แม่สาวหน่อยก็เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันครับ ตัวนี้แม่สาวปีกว่า เปิดไว้ ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับผมมักตัวใดก็จังโทรมาสอบถามนะครับพี่น้อง โทรมาสอบถามต่อรองกันได้คือเก่าครับต่อรองกันได้เบิดสุโตครับควายอยู่นี่ครับอยู่คอกก็มีนะครับผมแม่ท้องว่าง ผู้ใดอยู่ใกล้เข้ามาเบิ่งเอาตัวจริงนะครับเขามีควายหลายตัวนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ คลิปต่างๆของทางช่องนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ผู้รับชมนะครับผม ฝากติดตามคลิปใหม่ๆนะครับทางช่องเฮาในเด้อนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ